สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ขอขอบคุณรูปวาด fan art น่ารักน่ารักนะคะ จากน้องๆ FC ด้วยค่ะ รูปนี้นะคะก็ส่งมาจากของน้องหนูนินค่ะ ว้าวรูปวาดน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมจะชวนน้องๆนะคะ เข้าไปสร้างโรงงานผลิตขนมปังกันค่ะ เอาละค่ะ ในโรงงานผลิตขนมปังนะคะ จะมีไอเทมอะไรน่ารักน่ารักให้เราได้เล่นกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยกันเลย อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกทำเลที่ตั้งไว้สำหรับสร้างโรงงานผลิตขนมปังกับฟาร์มของเรากันก่อนดีกว่านะคะ และพี่อ้อมก็เลือกทำเลตรงนี้ค่ะ เป็นฟาร์มแล้วก็โรงงานผลิตขนมปังของเราค่ะ ว้าว ดูสิ ฟาร์มของเรานี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เหมือนกันนะคะ และเราก็เริ่มที่จะผลิตเครื่องจักรที่ไว้สำหรับผลิตขนมปังของเรากันเลยนะคะ โอ้โห ดูสิ ตรงนี้เป็นฟาร์มด้วย และตรงนี้นะคะเราก็ไว้สำหรับปลูกต้นข้าวสาลีค่ะ ไว้สำหรับผลิตขนมปังนะคะ ดูสิผลผลิตอ่ะ ว้าว ต้นข้าวสาลีรวงข้าวออกมาเต็มเลยนะคะเนี่ย และตอนนี้นะคะ เครื่องผลิตขนมปังของเราก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิ ออกมาเป็นแท่งเลย <laughs> ว้าว พี่อ้อมฮะ อย่างนี้เราก็จะรวยสิฮะเหมียว เราจะได้ผลิตโรงงานขนาดใหญ่ๆนะคะเหมียว ได้เลยแบ็กกี้ โอ้โห มีไอเทมขนมปังฝรั่งเศสให้เราเล่นด้วย โปกปากโปกปาก ฮ่าฮ่า เอาไว้เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวนะคะ และต่อไปนะคะ นี่เลย เราก็จะมาผลิตเครื่องจักรผลิตขนมปังกันต่อค่ะ ก็เป็นรางนะคะ ไว้สำหรับเลื่อนให้ขนมปังของเรานะคะ ผลิตออกมาเยอะๆค่ะ ว้าว แบล็กกี้ดูสิ แป้งขนมปังอ่ะ มันทยอยผลิตออกมากันใหญ่เลยนะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องจักรนะคะ ที่ไว้สำหรับสร้างเป็นแป้งสาลีค่ะ โอ้โห ดูสิ ปั๊มออกมาน่ะ กลายเป็นแป้งสาลีเลยนะเนี่ย แบล็กกี้ ว้าว น่ากินเลยนะคะเหมียว และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องผสมแป้งสาลีค่ะ ว้าว อยากรู้จังเลยนะจะออกมาเป็นอะไร อุ๊ย ก็ออกมาเป็นแผ่นๆนะเนี่ย เหมือนแป้งสาลีเลย แล้วเขาเอามาบรรจุเป็นถุงยังไงล่ะแบล็กกี้ ว้าว พร้อมที่จะใช้งานต่อแล้วนะ ต่อไปค่ะ เราก็จะผลิตเตาอบขนมปังค่ะ ว้าว ดูสิ ขนมปังอ่ะ อบออกมาแล้วนะแบล็กกี้ หอมฉุยเลย ว้าว น่ากินจังเลยนะคะเหมียว ว้าว แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟาร์มที่ไว้สำหรับปลูกพวกพืชนะคะ ผักของเรานะคะ แล้วออกมาเป็นผลิตผลธัญพืชต่างๆค่ะ และตรงนี้นะคะเราก็จะสร้างรางนะคะ ไว้สำหรับผลิตขนมปังเพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินนะคะ ผลิตโรงงานของเราเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะอัปเกรดค่ะ เครื่องผลิตขนมปังของเรานะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ว้าว ดูสิ เรามีเครื่องผลิตแป้งสาลีเพิ่มขึ้นแล้วนะแบล็กกี้ โอ้โหพี่อ้อมฮะสุดยอดเลยนะคะเหมียวใช่แล้วจ้าและต่อไปนะคะเราก็จะผลิตเตาอบขนมปังต่อค่ะโอ้โหดูสิออกมาทั้งสองเตาเลยอะเอาละต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องอัปเกรดขนมปังของเราค่ะอุ๊ย โอ้โหเป็นสีน้ำตาลเลยอะเหมือนจะเป็นน้ำตาลโรยเลยนะคะ ว้าวสีสวยจังเลยอะน่ากินเลยนะแบ็กกี้ และต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องที่อัปเกรดนะคะไว้สำหรับโรยน้ำตาลไอซิ่งของเราค่ะ อุ๊ยเจอเพื่อนบ้านด้วยสวัสดีจ้าเพื่อนบ้านสวัสดีครับ ว้าววันนี้ก็มาสร้างฟาร์มผลิตโรงงานขนมปังเหมือนกันเหรอนี่มีขนมปังฝรั่งเศสด้วยนะนี่เขาเอาไว้ป้องกันตัวโปกปากโปกปาก <laughs> เอาละค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นไร่นะคะที่ไว้สำหรับน่าจะลักษณะจะเหมือนกับต้นอ้อยนะคะว้าวแล้วก็จะมีเครื่องจักรนะคะผลิตต้นอ้อยออกมาค่ะว้าวแล้วก็จะมีเครื่องจักรนะคะไว้สำหรับทำผลิตผลของต้นอ้อยออกมาค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะสร้างกำแพงของโรงงานต่อนะคะ โอ้โหตอนนี้นะแบล็กกี้โรงงานของเราอ่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใหญ่โตขึ้นมาแล้วนะ และตรงนี้นะคะเราก็จะสร้างรางนะคะผลิตขนมปังต่อเนื่องออกไปค่ะโอ้โหดูสิขนมปังเต็มไปหมดเลยว้าวตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของฟักทองค่ะโอ้โห ตอนนี้เราปลูกฟักทองนะคะ ได้ผลิตผลออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะและตรงนี้นะคะเครื่องจักรตรงนี้นะคะก็กำลังจะดูดผลิตผลของฟักทองนะคะเข้าไปค่ะบดออกมาเป็นชิ้นๆเลยไว้สำหรับทำธัญพืชนะคะเอาละ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็จะเป็นเครื่องจักรผลิตขนมปังเช่นเดียวกันเลยนะคะ ว้าวเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเพื่อนบ้านของเรากันดีกว่าค่ะโอ้โหตอนนี้เพื่อนบ้านของเรานะคะก็สร้างโรงงานนะคะไปได้เยอะแล้วสวัสดีจ้าเพื่อนบ้านสวัสดีค่ะพี่ โอ้โห สร้างเร็วจังเลยนะเนี่ยไหนสิขอชมหน่อยโอเค เดี๋ยวพี่ไปสร้างอย่างอื่นต่อนะจ้าแล้วเจอกันนะบาย เจอเพื่อนบ้านอีกคนนึงแล้วสวัสดีจ้า นี่เข้ามาดูโรงงานของพี่ก่อนสิใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะ นี่แล้วก็มากินขนมปังด้วยกันด้วยนะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเราก็จะสร้างเครื่องอบขนมปังค่ะว้าวเดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะคะนี่เลยเอาขนมปังฝรั่งเศสเข้าไปอบค่ะแล้วมันก็จะอบสุกออกมาร้อนอย่างนี้เลย <laughs> พอเอาไปแตะเพื่อนนะเลือดก็จะลดหวบๆเลยค่ะ <laughs> ร้อนไหมอ่ะอ๋อร้อนจังเลยร้อนร้อนร้อน <laughs> เฮ้ยคนถือยังร้อนเลยนะเนี่ยมือพองหมดแล้ว เอาละค่ะต่อไปนะคะจะเป็นไอเทมนะคะอาวุธกระสุนนมค่ะอ๋อ ปืนกล่องนม <laughs> ยิงออกมานี่เป็นนมอัดเม็ดเลยนะเนี่ย ปุ้ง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  <laughs> ปิ้ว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 อ๋อไม่โดนเลยนะคะพี่อ้อมเหมียว เล็งไม่ถูกเลยแบ็กกี้ ไม่เห็นลูกกระสุนออกมาเลย <laughs> ว้าว เดี๋ยวเรามาดูผลิตผลของเราตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับจะเป็นพวกพืชแครอทนะคะ ทำไว้สำหรับเป็นธัญพืชนะคะ ที่ไว้สำหรับเป็นส่วนผสมของพวกแป้งสาลีนะคะ และตรงนี้เครื่องจักรนะคะ เขาจะทำการเก็บเกี่ยวนะคะ พืชผลนะคะของแครอทของเรานะคะ ให้ลงมาเป็นชิ้นส่วนค่ะ เอาไว้สำหรับผสมกับแป้งข้าวสาลีของเรานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ โรงงานของเราก็สร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ว้าว มียานพาหนะนะเนี่ย เจ้าขนมปังน้อย โอ้โห วิ่งน่ารักจังเลยอะ <laughs> อยากมีบ้างอะโอ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบสร้างกันนะคะ เราจะได้มีเจ้าม้าขนมปังตัวน้อยๆเนี่ยไว้ขี่เล่นกันนะคะ ว้าว น่ารักจุงเบยนะคะเหมียว ใช่ละแบ็กกี้ เดี๋ยวเราต้องไปสร้างกันบ้างแล้วนะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องที่ไว้สำหรับเปลี่ยนสีขนมปังนะคะ เราก็จะสามารถนะคะกดเลือกสีของขนมปังได้ค่ะ ว้าว ดูสิ ออกมาเป็นสีชมพูด้วยนะ นี่น้องๆมาลองกดดูสิ เปลี่ยนสีขนมปังได้ด้วยนะ อุ๊ย ออกมาเป็นสีแดง สีชมพู ว้าว กดรัวๆเลยนะ โอ้สุดยอดเลยอะ <laughs> เหมือนกับว่าเราจะใส่สีผสมอาหารลงในขนมปังได้ด้วยนะคะเนี่ย อาจุยจะหยิกแย่แล้วฮะพี่อ้อม ขนมปังติดประตูฮะเหมียว เฮ้ย <laughs> ช่วยกันดันหน่อยเร็ว อืดอืด <laughs> เฮ้ย ออกไม่ได้อะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไร่ของเรากันดีกว่านะคะ โอ้โห ดูสิ พืชผลของเรานี่เติบโตกันใหญ่แล้วนะคะเนี่ย สมบูรณ์กันหมดแล้วอะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างประตูเลเซอร์นะคะ แล้วก็ประตูนิรภัยปิดเปิดนะคะ ประตูนิรภัยนี้ค่อนข้างจะสำคัญเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยสร้างความปลอดภัยในการสร้าง Tycoon ของเรานะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็สร้างหลังคาเหล็กเส้นของเรานะคะ แล้วก็สร้างหลอดไฟนะคะ ไว้บนหลังคาของโรงงานแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะสร้างร้านค้านะคะ ไว้สำหรับเป็นไอเทมของเล่นของเราค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าไอเทมของเรามีอะไรกันบ้าง เอ๊ะ อันแรกของเราเป็นอะไร อุ๊ย เป็นรองเท้าค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราขอใส่หน่อยนะ อุ๊ย มันเป็นรองเท้าดอกไม้นะคะ ดูสิ พอใส่แล้วเดินน่ะ มีดอกไม้ขึ้นตามพื้นด้วยนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยพี่คะ ขอใส่มั่งนะคะ ได้เลยได้เลย เล่นได้ตามสบายเต็มที่เลยนะ อุ๊ยดูสิ พอเวลาเดินนะ ดอกไม้อ่ะ อุ๊ยมันขึ้นตามเท้าเลยอ่ะ อุ๊ยน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจังเลยอ่ะ อุ๊ยชอบชอบ <laughs> น่ารักน่ารัก เอ๊ะละไอเทมต่อไปเป็นลูกบอล ว้าว ไหนซิขอเล่นหน่อย อุ้ยน่ารักจังเลยอะแล้วก็ไอเทมต่อไปนะคะอุ้ยจะมีขวดแก้วมาค่ะพอเปิดฝาออกมานะคะ มันก็จะมีก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสะท้อนแสงลอยขึ้นไปนะคะคล้ายๆกับพวกหิ่งห้อยนะคะเนี่ยน่ารักจังเลยค่ะ เอ๊ะแล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างไอเทมของเรากันต่อนะคะอุ๊ยร้านค้าที่2นี้เจ้าของร้านนี่หนวดเฟิ้มมากๆเลยเนี่ย อ๋อพี่อ้ำฮะ อ๋อท่าทางจะโหดนะคะเหมียวนี่ไม่โหดหรอกแบ็กกี้ <laughs> อุ๊ยเป็นปืนสลิงไหนสิขอยิงหน่อยปิ้ว <laughs> อุ๊ยอันนี้ลอยสูงได้ ว้าวร้านนี้ก็จะมีสปริงเด้งดึงกับสปริงสปีดนะคะให้เราได้เล่นด้วยค่ะ เอาล่ะต่อไปนะคะเรามาดูร้านที่3กันดีกว่าค่ะโอ้ย <laughs> ใส่หมวกดำมาเชียว ไหนสิขอดูไอเทมของเจ้าหน่อย อ๋อ อันนี้จะเป็นยานะคะกินเพิ่มเลือดว้าวขอซดหน่อยเอือกเอือกเอือก ชื่นใจ ว้าวกินแล้วเลือดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะเนี่ยเอ๊ะต่อไปเป็นระเบิดใส่รุ้งหรือเปล่าวะนี่ขอดึงสลักหน่อยนะขอปาหน่อยปุ้ง <laughs> อุ้ยดูสิเป็นสีรุ้งออกมาเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยขอโดนหน่อยขอโดนหน่อย <laughs> อุ้ยดูสิพอเวลาเราเดินระเบิดนะคะก็จะมีสีขึ้นที่จอค่ะว้าวเหมือนระเบิดเพนบอลเลยนะคะเนี่ยน่ารักจังเลยแจ่มแมวจริงๆเลยเนี่ยอุ้ยต่อไปเป็น การล้มโต๊ะนี่แน่ <laughs> อุ้ยล้มโต๊ะโดนเพื่อนเพื่อนก็จะล้มนะคะอุ้ยแล้วก็มีขนมปังด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยแย่แล้วแต่ติดบั๊กแล้ว <laughs> ออกไม่ได้ช่วยด้วย <laughs> เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะออกไม่ได้อ่ะอ๋อช่วยทีเอาปืนสลิงมายิงพี่ทีโอเค <laughs> โอเคเราก็ใช้ปืนสลิงลากกันออกมานะคะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ออกมาได้แล้วนะคะเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งดึง <laughs> ลากไปไหนเดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ยอ๋อกลายเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะเนี่ย <laughs> และปุ่มตรงนี้นะคะก็ไว้สำหรับนะคะเปิดปิดหลังคาของโรงงานเรานะคะว้าวดูสินี่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ยโอ้โห และต่อไปนะคะเราจะสร้างเป็นห้องสังเกตการณ์นะคะอุ้ยสร้างบันไดเสร็จแล้วเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูหน่อยสิโอ้โหเหมือนจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวเลยนะคะ เอาล่ะไหนสิลองมองออกไปดูบริเวณรอบนอกนะคะเราก็จะเห็นการทำงานของเครื่องจักรนะคะของโรงงานขนมปังของเราค่ะและตรงนี้ก็สร้างเป็นโคมไฟนะคะว้าวนี่ตู้น้ำค่ะกดได้ไหมอ่ะเฮ้ย <laughs> กดไม่ได้อ่ะเสียดายจุงเบยอ่ะ ต่อไปนะคะก็จะสร้างเป็นโต๊ะทำงานค่ะอุ๊ยมีคอมพิวเตอร์ให้เล่นด้วยอ่ะ เอ้ยกดไม่ได้ไม่ได้ติดเราเตอร์อินเทอร์เน็ต <laughs> ว้าว ตอนนี้นะคะ เราก็สร้างโรงงานของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้าง item ข้างนอกกันดีกว่านะคะ อุ๊ย ตอนนี้เราได้เจ้าม้าน้อยขนมปังของเรามาแล้วค่ะ อุ๊ย ดูนี่ แอ๊บแบ๊วมากเลยอะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาขี่เจ้าขนมปังของเรากันดูดีกว่านะคะ ไปเลยลุยโลดเจ้าขนมปังน้อย เอาล่ะมาแล้ว ว้าว และแล้วตอนนี้นะคะ เราก็สามารถสร้างโรงงานผลิตขนมปังเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะลองเล่น map Tycoon map นี้นะคะ พี่อ้อมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วนะ สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลย เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย